สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ เนาะมาดามสิมาวางแนวทางของลาวพัฒนาจะมาสรุปรวมแปดเซียนดัง เน้นที่เลขวิ่งแม่นๆเนาะค่ะเนาะอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุด ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับมาดามเด้อพ่อแม่พี่น้องให้เป็นกำลังใจกันเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางว่าแปดเซียนดังจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหม แล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พ่อแม่พี่น้องจะได้เห็นทุกคลิปที่มาดามลงไปเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลาชอบของผู้ใดตามของผู้นั้นเด้อค่ะเด้อขอให้โชคดีสองทุ่มครึ่งคืนนี้กับลาวพัฒนา ค่ะนี่ก็จะเป็นของหลวงพี่แขก เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้องของหลวงพี่แขกเข้าตัวรูดอยู่เนาะค่ะเนาะถือว่ายังไม่หลุดห้าไม้เห็นทั้งบนและล่าง จับคู่ให้บ่ถูกพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ให้ไม่ถูกวันนี้วันใหม่ไปใหม่ ผู้ใดสิไปกับหลวงพี่แขกมาไปกับหลวงพี่แขกมื้อนี้ยามแตกแน่นอนมื้อนี้ยามแตกแน่นอน หลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เจ็ดกับสามสองตัวสี่หาง สองตัวจะมีเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์สามเนาะค่ะเนาะ สามตัวอันหางเดียวสามห้าเจ็ดสี่ตัวมีพร้อมพร้อมเด้อมือนี้เพิ่นให้สี่ตัวศูนย์สามห้าเจ็ดเด้อค่ะสองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่เจ็ดสามแล้วก็ห้าเจ็ดเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกแล้วไปต่อเป็นของค่ายกราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขก ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะเป็นของเซียนชนะ เป็นจังไดแฟนคลับเซียนชนะ เพราะว่าถือยังยังบ่หลุดเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้มาสองยังมีมาให้เห็นตัวเด่นเพิ่นเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับอ่ะจับตามองเซียนชนะให้มาวันนี้เลขเด่น มีแปดมีเจ็ดมีหกนะคะสองตัวสองหาง แปดเจ็ดเจ็ดแปด สามตัว หางเดียวเบิ้ลจะเป็นแปดแปดหกหกเจ็ดเจ็ดนะคะสามตัวหางเดียว แปดเจ็ดหกแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเชียนชนะเนาะอ่ะเน้นทั้งสองหางแล้วพ่อแม่พี่น้องให้หางเดียวไปกับปาดคือใจแท้ว่า ของเซียนชนะเนาะกราบขอบคุญขอบคุณเซียนชนะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของบอผ้าโชคบัน บอพาโชคเข้าไปที่หาเนาะค่ะจับคู่ให้ไม่ถูก จับคู่ให้บ่ถึงบ่บ่บ่ถูกเนาะให้สี่ให้หาสี่ออกสองหาสองหาหาสอง แต่ห้ามาทั้งบนและล่างนะจับตามองคลิปนี้จะเป็นเลขเด่นโอเลขไอ้วิ่ง แม่นๆได้พ่อแม่พี่น้องแปดเซียนดังนี่อ่ะของบอพาโชค ผู้ใดสิตาม มื้อนี้บอพาโชคให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง สองตัวก็จะมีแปดเก้าแปดศูนย์เก้าสามเก้าสี่ตัวกัน แปดสี่ด้วยค่ะอย่าลืมตัวกันน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่แปดเก้าแปดศูนย์เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบัวผ้าโชคกราบขอบบุญขอบคุณบัวผ้าโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองนกกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หายไปนอดวงตาดีขึ้นหรือยังเนาะค่ะเนาะ อ่ะเพิ่นไปรักษาดวงตาพ่อแม่พี่น้อง ไปลอกตา ขอให้หายไวๆนะคะอ่ะขอต่อไปเป็นของเซียนซุ่มของเซียนซุ่มกระเดินมาดีๆลุดตามบัดนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัววิ่งตัวรูด เอฟ ซี รู้กันดีเนาะ สองวัดละตัวนี้เซียนซุ่มค่ะมื้อนี้ต้องไปได้เซียนซุ่ม มื้อน่ะกอดอันนั้นมาทั้งบนทั้งล่างเนาะสองวัดแล้วมื้อนี้ต้องไปเด้อค่ะเซียนซุ่มเด้อ วันนี้ติดเครื่องนะคะติดเครื่อง เซียนซุ่มให้มารวดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ ห้ากับเจ็ดสองตัวสี่หาง ห้าศูนย์ ห้าแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าเจ็ดเจ็ดสามตัวสามหาง ห้าเจ็ดแปดห้าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์สองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่ ห้าแปด เจ็ดแปดสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวห้าเจ็ดแปดแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนซุ่มเนาะแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบบุญขอบคุณเซียนซุ่มเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางส่งเด้อกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เป็นของน้องดาดาพ่อแม่พี่น้องดาดาพารวยคนสวยในซอย หลุดเนาะค่ะงวดที่ผ่านมาแต่พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งดีๆเด้อ แต่มีแต่ค่ะมีแต่ สี่ตัวนี่มาสองตัวล่างเด้อนี่ คนบ่แยกมาให้ซื่อๆนี่ สามสองเข้าตรงๆเด้อนี่โอ้บนพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยสามสองบนตรงๆเด้อนี่ ที่เพิ่นให้สี่ตัวนี่มื้อนี้จับตามองสี่ตัวนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อโอ้งวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเพิ่นให้มาแล้วบ่ต้องห่วง เพิ่นให้มาแล้วศูนย์เจ็ด เลขหน้าสองตัวนี่ ในสี่ตัวเพื่อนให้มาแล้วตัวกันน่ะ อ่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามดาดาพารวยคนสวยในซอยเลขเด่นจะเป็นหกกับเก้าสองตัวหางเดียวเม็ดเดียวไปกลับให้แล้วเรียบร้อยหกเก้าเก้าหก แล้วก็ศูนย์เจ็ด เพื่อนเฮ็ดให้หมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง สามตัวหางเดียว เจ็ด หกเก้า สี่ตัวหางเดียวเม็ดเดียวศูนย์เจ็ดหกเก้าเอาแคปหน้าจอ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของดาดาพารวยคนสวยในซอย ไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณดูไอดาดาเด้อที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะ กราบขอบพระคุณหลายหลาย และต่อไปเป็นของเจตาพารวยเจตากันยุดนำโมเข้ามาแล้วเป็นจังไดเจตาเจ้า เข้าคักๆแล้วไปยังคือว่ามาหยุดเนาะนี่นั่นพ่อแม่พี่น้องของเจตาพารวยวันที่เก้านะเกือบแตกสามตัวมื้อนี้ห้ามละสายตาเด้เพ้อปุ๊บเข้าปั๊บเด้ มื้อนี้เพ้อปุ๊บเข้าปั๊บเด้พ่อแม่พี่น้องอ่ะตามต่อถ้าใครเป็นแฟนคลับเจตาพารวย คนสวยทั้งตำบล เจตาพารวยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา แปดกับสามสองตัวสี่หาง แปดสาม แปดสอง สามหกสามเก้าเบิ้ลจะเป็นแปดแปดสามสามสามตัวสามหาง แปดสามเก้าแปดสอง แปดแปดแปดสามสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่แปดสามแล้วก็สามเก้า สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว แปดสามเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเจตาพารวยคนสวยในซอย แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวน้อยนำโชค แมวน้อยนำโชคสาวสวยแต่ว่าฮานอยเพิ่นแตกสามตัวตรงพุ่นเด้ โอ้ยพี่น้องโอ้สามตัวตรงคือตรงตรงเด้เนาะ ของแมวน้อยนำโชค ผู้ใดอยากเห็นหน้าตาเพิ่นรอเด้อมื้อนี้เด้อ ฮานอยได้เห็นหน้าตาแท้ กับช่อเชษชัยเสี่ยวประชันกันแตกสามตัวตรงๆช่อเชษชัย ฮานอยค่ะสายฮานอยรอนะคะ ลงลาวพัฒนาเสร็จก่อนถึงจะลงให้เนาะค่ะเนาะอ่ะ แมวน้อยนำโชค รุดค่ะงวดก้อนเทินเขาอยู่ได้เนาะ เขาตัววิ่งตัวรูดวันนี้วันใหม่ไปใหม่แมวน้อยนำโชคให้มาสองกับศูนย์ตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หาง สองสี่สองหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์แปด ตัวกันสองสองสามตัวสองหาง สองศูนย์ห้าสองสองสี่อ่ะแคปหน้าจอสามสองตัวเน้นไปสามหาง สองสี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดสามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องมีสองหางเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอปอยเป็ดเนาะค่ะเนาะของอปอยเป็ดก็เข้ามาดีๆรุดตามบ้าน รุดตามรุดตาม บ่ว่าแต่ของอปอยเป็ดละของมาดามก็หลุดคือกันอปอยเป็ดเข้าแล้วหลุดวันนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับตามตัวพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของอปอยเป็ดตัววิ่งตัวรูดถือว่าช่วงนี้เดินดีสองงวดละต้นนี้ซ้ำกันกับของมาดามพุ่นต้นนี้ อ่ะ วันนี้ถ้าใครจะตามของอปอยเป็ด หนุ่มข้าบ่อย สายฟังโขงสายฟัง ชายแดน แคปหน้าจออปอยเป็ดให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามกับสี่สองตัวสองหางสามสี่สามหกสามตัวสองหางหกสามสี่หกสามหกแคปหน้าจอเน้นทุกหางจัดไปพ่อแม่พี่น้อง อ่ะชอบก็จัดคัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางกราบขอบคุญขอบคุณออกปอยเป็ด ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนแปดเซียนดังที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปปลาวสู่ขู่สู่คนสองทุ่มครึ่งขึ้นนี่เด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ